บายดีเนาะเพื่อนเอื้นมือนี้บมีแนวเห็ดอันนี้คือเป็นยังเนาะอันนี้อันนี้ผมเป็นยังอันนี้คือบล็อกเนาะบล็อกบล็อกโคกพาเอิรนบล็อกแสงเนาะบล็อกบล็อกแบตผมเป็นบล็อกไฟฟ้าบล็อกแบตเตอรี่แบตเตอรี่ลิเธียมเนาะพอหอดดอกอัน ร้อยเอ่อาแปดโว่บอดนะไม่อนะอดกได้วัดเบิ่งเนาแ้อเดียวมามีตเตอร์บรัดน,นะเนาะเซอร์วัสดอนี่กล่องมีซิมีแถมอะแบตสก่อนเนาะแบตลิองก้อนสิมิอะแดปเตอร์คาร์ดแลแ้สาย ก็มีบล็อกบล็อกเบอร์นะอออออยี่สอง่ะเบอร์สองบล็อกเบอร์สองสองยาปฏิควิดในแถมันนี้มาให้น้ำเราเนะอหลินสิมีแถมมาหัวเนี้ยนะหัวดอกสว่านนะใส่กบสบรนะซอกเขาเลยในใส่ซอเขานะเนี่ยซอกับหัวมันหัวนี่ยซอเลยเนะาะจับปลา สองก่อนเดี๋ยวชิมาลองให้เบิ่งดูตัวไส้แล้วดอกน,นี่เนาะหมุนไายขวาได้เนาะมีระบบเอ่อ ปรับได้ด้วยอันนี้อันนี้รอบเต็นเบา่าปรับได้อันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์เป็นไฟแบตเตอรี่นะรอบเออแองเปิ่มดสปีดใส้ควาได้สปีดธรรมดา หาว่าแห้งบ่หรือบ่แหงนะ้งเนาะโอ้แห้งเด้อสบอิบให้คันมูไซอวบบ่ารถกระบะได้เด้อรอรอันรอเป็นรถกระบะได้คันเนี่ยบล็อกมือนะนี่นะหอบ้อนหญนะ้าเนาะสิมีไฟอีกไฟสองเนาะอันนี้ อันนี้มันสตาร์ทเองอัตโนม ah. ัติมันเนาะอันนี้คือปรับโหมดเนาะปรับปรับอันนี้ธรรมดาเนาะอันนี้ธรรมดาปรับแหงสปีดเลยนะใสายขวามอเตอร์ในโมเดลแบบมัมีแปลงถ่านเนาะแบบแบบว่ามัมีแปลงถ่านเป็นมอเตอร์แบบตัวรุ่นใหม่นะมัมีแปลงถ่านเนาะรุ่น นนี่แล้วาซื้อมาเออบอกราคาก่อนสุดนี้นะแบตสองก่อนแถมมาสินี่ราคาแปดร้อยเจ็ดสิบาทเนาะแปดร้อยเจ็ดสิบาทไม่อาจจะขึ้นสีลงเลยราคามันนะบนเหนียนนอนานะเดซี่เอามิเตอร์มาวัดเบิง่งเบิ่งไฟเนาะเบิ่งมัน มันสิบกว่อ,อันร้อยยี่สิบโวลต์บมร้อยสแปดโวลต์บมเนาะแปดกว่านี่จริงแต่เบิ่งแป๊บหนึ่งนะนี่เราเอาเซอร์มิเตอร์มาแล้วเนาะนี่สิมาวัดไม่ไม่เบิ่งเลยไอโวลต์มันนี่มันสิอาจ์ตใส่สมั่วไปซื้อบรรพ์หอด,ดอกนการตลาดเนาะเอามิเตอร์มาให้เบิ่งเนาะนตั้งดีซี 20โวลต์ราเบิบกนเนาะเนาะจิมเน,น,ะน,น,น,ะนา,านนะเบินี่เบตโวลต์เนาะนาะนี่แบตก่อนนี่ทได้บาน,นี่เนาะโเี๋มาเบิ่งกอนนี่ เดี่วตอนยากแต่ว่เดี๋ยวเปิเดปก่อนนี่เนาะก้อนนี่คือกันเนาะยี่สิบจุดหนึ่งยี่สิบโวลต์อะไรเนาะเป็นทั้งบล็อกเลยเนาะบล็อกพัชเติร์มอนบล็อกเดียวเด้อ เป็นทางบลอนะ็บอกได้ทางสว่านได้เนาะเรียกว่าคุ้มเนาะข้าวไปไปหันอ่าล่อรถได้ผมได้ได้เนาะสบายแห้งตุ้นี้แห้งเนานะใส่ได้เนาะเรียกว่าผ่านเนาะถ้าอยากได้แห้งได้คลองมาปรั๊บมันีัเด้อปรับ๊บมันีัมันปรับได้เนาะนี่เนาะแบตตะลีผ่านเนาะใส่ได้เรียกว่าคุ้มนะสื่อมาแล้วคุ้มคุ้ม อยากลองกับกลุ่มเด้อหาเรื่องครับเอาเอาตัวรุ่นใหม่เด้อตัวรุ่นเก่าแล้วมันสิมีแปลงฐานอย่นี้นะนสี่บุตรโบดีเนาะตัวแปลงฐานเนาะอันนี้บ่มีระบบบ่มีแปลงฐานเลยนะต้องหยาดฐานหมดบ่แปลงฐานเนาะอันนี้แปลงฐานไนมะ่เป็น,ปน,นแบบนี้อันแบบโบยแปลงฐานนี่สิมีไพ่อะไรบ้าง ใแม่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 ไม่ได้นี่เวลา,าโคตรจะหลุดนี่เนี่ยมีแบงคานเนี่ยจะเป็นสว่านเนาะสว่านมืออักสิจบเท่านี้เนาะ จับการซีวิวสัน,นนะิมเนาะซีวิวของใส่สิตัวเนาะตัวเมื่อบ้าเนาะผมตัวเอกสอบเห็นหันเห็นนี่เนาะรถบ้านเอาครประจําซื้อไว้ประจนะําก็แลออกไปแห่เป็นหน้าครับโบยจากเมือครับนะตัวนี้แหละนี่อการตีนโหลไทยเนาะสบายเลยอนะานตีนโหลไทยเลยนะี่ยต้องเมื่อยนะเนาะก็ต้องไปขาดในเสียเวลานะจับปึ๊ดปุ่ดปุ่ดปุ่ดโลดเรียบร้อย บล็อกสอบที่โหลดโมไซค์ก็ได้เนาะรถยังก็ได้รถเก่งยังก็ได้เน้อมันมีบล็อกบล็อกมันต้องซื้อต่างหากด้อถ้า่ในน้ำไม่ซื้อต้องบล็อกบล็อกยาวเด้อลูกบล็อกเอาบล็อกมวยยาวเด้อบล็อกประสานบล็อกเอาเลยใส่ได้บ่ใส่ได้แต่มันสะดวกการใส่งานในตัวบล็อกมวยยาวสิดีเนาะดีกว่าเพราะมันเหมาะสำหรับเอาเข่าลูกบล็อกต้องต้องลูกบล็อกยาวน้อดี เอาสี่สัมเนลเนาะจบการรีวิวเอาเนาะิ่งมืออันทำมาหาก,กินเออผมทำมาหาหลินมันบอกมันกินนล้ทพ่านมีนกินมื้อนี้ก็สิลงไปสำรวจขี้เก่าเนาะเมื้อนี้ยเยวเดี๋ยวอ่ะสัมเนลเนาะ